สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกันย์ทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบสัปดาห์ที่ 11 มกราคม ถึง 17 มกราคม ปี 64 นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ดวงของท่านนะที่ตกอับอาภัพ ชีวิตย่ำแย่นะคะ ตั้งแต่นี้ไปทุกอย่างมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ดวงชะตาที่อาภัพนะคะ ก็จะเป็นต่ำไปหาสูงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีนะคะ ชีวิตของท่านได้ผ่านพ้นวิบากกรรมและมันก็เริ่มดีขึ้น ด้วยประการทั้งปวงในสิ่งต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือ มันจะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามานะคะทำให้ปัญหาและอุปสรรคที่มีณตอนนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ ที่ผ่านมานะเกี่ยวกับด้านสุขภาพ ตัวนี้ก็ยังระวังอยู่นะคะ ทางด้านคุณผู้หญิงนะ อาจจะเป็น มดลูกอะไรต่างๆเนาะ แล้วก็ มีเกณฑ์บางท่านอาจจะมีแบบ ได้ใช้จ่ายแบบของพังอะไรต่างๆ แล้วมันก็มีจ่ายไปบ้างนะคะ แบบจำเป็นนะ มันต้องมีเหตุจำเป็นที่เราต้องได้จ่ายนะคะ แต่มันก็จะไม่มีอะไรรุนแรงเข้ามานะคะ เพราะว่ามันก็จะ ผ่านพ้นไปแล้วล่ะ หรือมันเริ่มจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ตัว The World นะคะ ด้านความรักก็ยังมี ความรักอารมณ์ครอบครัวนะคะ ก็ยังมีอารมณ์ที่เบื่อเหนื่อยหน่ายอยู่นะคะ ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วบางทีนะคะ อาจจะไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี หรือมีอารมณ์ที่เบื่อคนรอบข้าง มีเกณฑ์นะ ใครมาพูดอะไรก็ไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ ดูเป็นเคสเคสไปนะคะ แต่แนะนำนะคะ อยากให้พอใจกับสิ่งที่เรามีนะคะ ไม่ต้องไปโหยหาสิ่งที่มันได้มา ยากๆหรือสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ในรอบสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ